สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวนะฮะชุดสายไฟเก็บหัวฉีดสายแอร์ซิ่งนะฮะแล้วก็ย้ายไดนะฮะเก็บกล่องข้าง ถังพักน้ำนะฮะอันนี้นะรถเราอย่างเดิมๆอยู่นะฮะเรากำลังจะติดตั้งนะฮะก็จะมี ชุดสายไฟเดิมๆก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเข้ามาแบบนี้ฮะลงไปที่ไดชาร์จฮะกล่องข้างถังพักน้ำเป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูนะว่า เก็บชุดห้องเครื่องนะฮะสวยๆนะฮะแล้วก็พร้อมติดตั้งนะฮะเก็บเสร็จแล้วจะเป็นประมาณไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยตอนนี้นะเราก็ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะฮะเหลือแว็กน้ำยาแอร์นะฮะโอเคนะเดี๋ยวแว็กน้ำยาแอร์เสร็จนะฮะไล่น้ำยาแอร์เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกทีนะฮะโอเคนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตอนนี้นะเราก็ทำการเก็บเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูจุดแรกนะฮะก็จะเป็นนะฮะชุดสายไฟหัวฉีดนี่นะชุดสายไฟหัวฉีดแล้วก็ท่อไหลกลับนะฮะท่อไหลกลับนะฮะชุดนี้นะฮะเก็บให้เรียบร้อยนะฮะปกตินะฮะต้นคลิปนะจะมาเป็นมัดเลยนะมาเป็นมัดแล้วลงไปที่ไดชาร์จนะฮะแต่ชุดนี้นะเราเก็บให้เรียบร้อยนะชุดสายไฟหัวฉีดนะฮะนี่เก็บให้เรียบร้อยเก็บสายให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ท่อไหลกลับนะฮะท่อไหลกลับปกติจะลงมาด้านหน้า เราเก็บให้เรียบร้อยนะลงไปด้านหลังนะฮะตัวนี้นะฮะเป็น D-Max เก่า 3,000 นะแต่ว่าเป็นเทอร์โบเดิมนะฮะ VGS เราก็เก็บเซ็นเซอร์ VGS ให้อยู่ด้านข้างตรงนี้นะฮะปกติเซ็นเซอร์ VGS จะอยู่ด้านบนเลยแต่เราเก็บไปเข้าด้านข้างให้เรียบร้อยนะฮะร้อยสายเก็บให้เรียบร้อยนะฮะชุดนี้นะฮะก็จะเป็นชุดสายไฟหัวฉีดนะฮะแล้วก็ย้ายกล่องข้างนะฮะนี่ขายึด HVD ให้เรียบร้อยนะฮะนี่ย้ายกล่องข้างนะดูมุมไกลๆนะก็ปกตินะฮะกล่องข้างจะอยู่ด้านนี้ ตรงเฉียงด้านนี้ แต่นี้นะเราเก็บเข้าด้านข้างแก้มเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ถังพักน้ำนะฮะนี่เพิ่มเติมนะถังพักน้ำเพราะว่าถังพักน้ำเดิมจะใส่ไม่ได้นะฮะก็เปลี่ยนถังพักน้ำใหม่นะฮะยึดให้เรียบร้อยนะ ไดชาร์จนะฮะ เก็บลงล่างไปเรียบร้อยนะฮะปกติจะมายึดตรงนี้นะฮะลงไปด้านล่างนะฮะเก็บให้เรียบร้อยสายแอร์นะฮะนี่สายแอร์นะฮะอันนี้ก็จะเป็นชุดสายแอร์ซิ่งนะฮะนี่ติดตั้งให้เรียบร้อยนะฮะปกติสายแอร์ก็จะขึ้นมาด้านบนนะฮะ ขึ้นมาด้านบนโดนท่ออินเตอร์นะฮะแต่ตอนนี้นะเราเก็บลงล่างไปเรียบร้อยนะสายแอร์ซิ่งนะฮะนี่นะฮะเป็นสายแท้นะฮะไม่มีการตัดต่อนะฮะ นี่นะฮะโอเคเดี๋ยวเราลองสตาร์ทรถดูนะฮะว่ามีเครื่องเคกอะไรหรือเปล่านะฮะจ่ายหัวฉีดจ่ายปกติหรือเปล่าสตาร์ทรถเลย นี่นะฮะสตาร์ทรถนะฮะทีเดียวติดแน่นอนนะฮะบอกเลยนะฮะทีเดียวติดแน่นอนเครื่องนะฮะเดินปกตินะฮะไม่มีเคกใดๆสิ้นนะแอร์เย็นนะฮะทำงานปกตินะฮะเย็นเจี๊ยบนะท่อเย็นเลยนะฮะอันนี้จะเป็นท่อร้อนอันนี้จะเป็นท่อเย็นนะใครสนใจนะฮะชุดนี้นะฮะ D-Max เก่าก็ติดตั้งหน้าร้านนะฮะรอรับได้เลยนะฮะ4 ชั่วโมงรอรับได้เลยนะฮะติดต่อได้นะฮะจากทางร้านจุ๊บอะไหล่ซิ่งสมุทรสาครมหาชัยนะเบอร์โทรศัพท์ครั้งนะ084-658-8240 ฮะวันนี้นะเราขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ